ครับเราก็ใช้พาย นะ นะครับใช้ใช้พาย นะครับเกลี่ย นี่ แหวนผมหาย วันที่คน เจอละยังเหลืออีกวงหนึ่ง ครับเดี๋ยวอีกวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะฮะว่าอีอันเนี้ยสีจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่วันนี้เอามาตากเกลี่ย แต่ถ้ามันเกินนี้สีมันจะออกดำนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องทำตามที่ผมบอก เดี๋ยวเราทดลองดูตามที่ผมก็ไม่ต้องเชื่อแต่ให้ให้ให้ทำตามก่อน เมื่อเมื่อเมื่อมันได้คุณภาพแบบที่ผมพูด ก็ทำตามนะครับ หรือใครมีวิธีไหนที่ทำยังไงก็ได้ที่ที่ไม่ให้มันฝาดนะครับถ้าเรามีความรู้นะไม่ให้มันฝาดไม่ให้มันเปรี้ยวนี่ใช้ได้ นะครับ แต่ถ้ามันฝาดมันเปรี้ยวนี่ขายไม่ได้นะ ถ้าอย่างนั้นนะถ้าฝาดเปรี้ยวเนี่ยต้องหมักนู่นเลยถึงสี่ห้าปีเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นหายอีกอ่าหายหายหายฝาดหายเปรี้ยวนะครับ ยังอีกวงหาไม่เจอ <laughs> ตอนที่ทำผมไม่ได้เอาแหวนออก เจอหนึ่งวงแล้ว พอเราหมักได้ที่เนี่ยมันเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับคือ เม็ดมันจะเป่งเลยนะครับ เนี่ยจะบวมเหมือนในเม็ดบัวเม็ดถั่วลิสง นะครับทุกเม็ดที่มัน มันมีเนื้อมันจะบวมแต่ถ้าถ้าเม็ดลีบนี่ไม่บวมนะมันก็แฟบเหมือนเพราะมันเนื้อเนื้อมันจะไม่ฟูไง มันจะไม่แตกไง พอพอพอนั่นอย่างเงี้ยแล้วมัน เนื้อของโกโก้มันจะแตกข้างในนะครับ เออเราบ่มให้สุกแบบ มันจะแตกข้างใน ทีนี้มันก็ทำให้ เม็ดโกโก้มัน มันพองออกมานะครับ เนี่ยถ้าใครอยากเอาไปกินเดี๋ยวสั่งสั่งได้ฮะบริษัทเรามีแบบเป็นพรีเมียมให้ คือเราอยากให้คนไทยได้กิน อย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะถ้าเราทำเพราะเราไม่มีเครื่องสกัดน้ำมันออกเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งเนื้อทั้งน้ำมัน อ่าอยู่ในเม็ดโกโก้เลย แล้วเราก็ไปชงแบบไมโลโอวัลตินกาแฟนี่แหละ ใครอยากจะกินหวานกินมันก็ ใส่นมใส่อะไรนะ พอบดออกมาใช้ครกเรานะฮะครกหินครกบ้านเรา นะครับตำ แผงนี้เสร็จแล้ว อ่าเนี่ยครับเห็นไหมมันจะออกเป็นสีส้มนะครับเมื่อมาตากแล้วอ่ะเออเมื่อเช้าที่ผมให้ดูนะครับ ก็ ว่ามันเป็นสีชมพูแล้วก็เราเอามาตาก นะครับ เนี่ยเป็นสีส้มเลย อ่าตอนนี้มันตากตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้กลางวันเดี๋ยวเราต้องกลับนะ เอาไม้เอาพายเนี่ยอ่าเดี๋ยวดูนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวด้านล่างมันมันมันไม่แห้ง มันยังไม่หมาดไม่อะไรอ่า เราต้องกลับครับเกลี่ยกลับอีกทีนึง ถ้า ถ้ามันไม่แห้งพอตอนคืนนี่มันเป็นเชื้อรานะ อ่าพอเชื้อราขาวมั่งดำมั่งเลยทีเนี้ย เนี่ยฮะเราต้องเกลี่ยอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า เอ่อจะเอามาตากแล้วก็ปล่อยทิ้งอย่างนี้ไม่ได้ ทีนี้ ทำไมผมถึงทำวางกับพื้น บ้านผมไม่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะฮะ ไก่เกยไม่มีทีนี้ มันจะได้ร้อนทั้งล่างข้างบนนะครับเพราะว่าพื้นปูนเนี่ยมันร้อนนะครับตอนวันเนี่ย ถ้าเกิดฝนตกนี่เอามาตากนี้ไม่ได้ ถ้าได้ก็ต้องทำไอ้ หลังคาพลาสติกนะครับ แล้วก็ ถ้าฝนตกเราก็เอาเข้าไปในบ้าน เปิดพัดลมครับนะเปิดพัดลม ตากถ้าเราออกมาแล้วมันถึงเอ่อเวลาที่ เราจะต้องเอาออกมาตากเนี่ยเราต้องทำ นะครับ ทีนี้ในประเทศไทยเนี่ยมันขายกันไม่ได้เพราะอะไร เพราะมัน หมักไม่ถูกหลักนี่สอง ตากไม่เป็น ออกดำมั่งขาวมั่งทีนี้ใครมาเห็นก็ บอกว่าของเราไม่มีคุณภาพ ก็ใช่ มันก็ไม่มีคุณภาพอะฮะ ดำมั่งขาวมั่งอะไรอย่างนี้นะขึ้นลามั่งเงี้ยมันมันไม่ใช่แต่พูดถึงถ้าการ เอ่อทำ เอ่อเมล็ดโกโก้เนี่ยอายุน้อยอายุมากมันเหมือนกันแหละแต่ถามว่ามันจะได้คุณภาพไม่คุณภาพเนี่ยมันอยู่ที่เรา หมักนะครับแล้วก็การทำ คัดเม็ดที่เราเอามา หมักมาตากเนี่ยแล้วไอ้ลูกเม็ดเล็กรีบเล็กๆเราก็อย่าเอาใส่ อ่า นะครับ โอเคนั้นแหละอ้าว ครับวันนี้ให้ให้ให้ดูทุกอย่างเลยนะเนี่ยมันต้องกลับ อ่าเดี๋ยว ก็ให้ดู เอ่อไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมขนาด เนี่ย เนี่ยครับ เห็นไหมก็จะมีเอ่อ ดำๆมั่งอะไรมั่งเงี้ย เนี่ยครับ ทีนี้ ถ้าให้ดีบางคนเนี่ย เอาไปล้างก่อนเพื่อให้เมือกมันเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นติดมามั่งอะไรมั่งมันจะได้ไม่ไม่ดำอ่าบางคนก็เอาไปล้างเนี่ยนะครับ เนี่ย ฮะ อ่าครับก็จะให้ความรู้ในการทำ นะฮะ ทีนี้ไอ้เรื่องเปรี้ยวเรื่องฝาดเนี่ยมันอยู่อีตรงที่เราหมักนี่แหละ นะครับ แล้วตากแดด แห้งไหมนี่ ถ้ามันไม่แห้งจริงนี่อย่า อย่าเอาไป ใส่กระสอบนะ เดี๋ยวราขึ้นเลย ถามว่าตากกี่วัน มันก็ตอบไม่ได้ อยู่ที่อากาศ และการหมัก ผมก็ตอบไม่ได้ว่ากี่วัน นะ อยู่ที่ว่า คุณหมักควบคุมอุณหภูมิได้ไหม ถ้ามันสี่สิบองศาขึ้นไปเนี่ยมันไม่เกินห้าวันหรอกประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าวัน มันก็ได้แล้ว สามวันแรก ไม่ต้องไปทำอะไรเขา สามคืนอ้าว ฮะยังไม่ต้องไปทำอะไร แล้วก็ทิ้งไว้คืนแล้วมากลับ นี่มาดูว่า มันมันมันเป็นสีชมพูยัง ถ้ามันเป็นสีชมพูเราถึงเอามาตากถ้ายังไม่เป็นสีชมพูไอ้เปลือก ไอ้ เนื้อเนื้อหุ้มเม็ด เอ่อมันเละไหมถ้ามันเละก็เอามาตากได้ถ้ามันยังไม่เละ เออมันยังไม่เป็น สีชมพูมันก็เอามาตากก็ไม่ได้นะครับออกมาสีมันก็ไม่สวย นะครับก็จะให้ความรู้กัน